เสี่ยคิดยังไงกับซุ้มฟาร์มที่ ขายคืนแล้วเขาไม่รับซื้อไก่เขาคืน ไปขายคืนตอนไหน ยังไม่เตะเลยครับ อืม เขาเชื่อเราไหม แล้วยังไม่เตะยังไง แล้วเราซื้อแล้วทำไมอยากขาย อ๋อ พอดี มีอุบัติเหตุ อืม อุบัติเหตุ ทางครอบครัวมีอุบัติเหตุต้องใช้เงิน เขาซื้อมา เขาซื้อมา แพงสักสาม สามหมื่นได้ อ่า สามหมื่นกว่า ก็เลยขายคืนเขาไป แล้วยังไงครับ เขาไม่ซื้อ ก็ไม่เชิงว่าไม่ซื้อ เขาจะซื้อหมื่น เขาจะซื้อหมื่นหนึ่ง กี่วัน ก็ไก่มาถึงเมื่อวาน อืม ผมก็กลัวมันป่วย ผมก็พักไว้ แล้วมีอุบัติเหตุ ผมก็บอกเขา ว่าผมจะส่งไก่คืน แล้วก็ ยังไม่ได้เตะนะเสี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะ อ่า แล้วก็ อ่า ผมต้องจะ ผมต้องใช้เงิน อืม เขาบอกถ้าซื้อคืนซื้อหมื่นหนึ่ง ก็ยังไงครับต่อ ยังไงต่อครับ ผมก็เลย ไม่ได้ขายคืนมันถูกไป เออ ผมก็เลย เอาทองที่ผมมีเนี่ย เออ ไป ขายแทนเก็บไก่ไว้ แล้วที่พูดให้ผมฟังนี่คือ ผมก็เลิกตามเจ้านี้ อ๋อ อืม เขาเป็นอะไรครับ เขาไม่ซื้อคืน อืม เขาบอกว่าปิดแล้วก็เอา มันเสียโอกาสเจ้าอื่น เสียโอกาสคนอื่น ผมก็งงว่า อ่า ตอนผมประมูลก็มีคนลองผมอยู่ เขาก็อยากได้เหมือนกัน อืม เขาบอกว่า ถ้าหลุดบอกนะ ถ้าหลุด ถ้าพี่เขาไม่เอาบอกนะ ทำไมเขาไปเอาไปให้พี่คนนั้น ในราคาเดียวกัน เขาขี้เกียจเป็นธุระหรือเปล่า เขาไม่เชื่อเรื่องที่เราพูดหรือไม่ หรือเราเอาไปแล้วเราเอาไปเตะเลยแล้วมันไม่ถูกตาไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดขึ้นได้นะ ไม่ใช่ว่าปากปำกัน ไม่ใช่ว่าพูดให้ร้าย คนขาย ซุ้มฟาร์ม อืม หรือพูดเข้าข้าง คนที่ถามผม นะครับ ผมไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละนะครับ ผมจะพูดเป็นกลาง ผมจะพูดมีเหตุและมีผล นะครับ แน่นอน ผมถ้าผมสมมติว่าผมเชื่อ ผมเชื่อพี่อะ มีอุบัติเหตุจริง แป๊บหนึ่งนะฮะ ครับ ครับ อยู่เฮือนนี่แหละ ครับ ครับ ปลาไหลบน อืมโอเคโอเค ครับครับ ครับครับครับ ครับ โอเคโอเคแม่เดี๋ยวผมวางสายก่อนผมสิฟ้าวไป ครับครับ โอเคนะครับแม่แก สูบปลารออยู่นะครับ อ่ะ โอเค สมมุติว่าผมเชื่อ เห็นไหมผมยังไม่เชื่อเลย สมมติว่าผมเชื่อพี่ พี่ เอฟ ซี ผม สมมุติผมเชื่อพี่ อืม ผมเชื่อพี่ ก็น่าเห็นใจ นะครับก็น่าเห็นใจถ้าผมถ้าเป็นไก่ผม อ่าผมก็อาจจะดูก่อนว่า มันน่าเจ็บไหมมันมีอาการอะไรอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าไก่ไก่คือไก่สามหมื่นมันไม่ธรรมดานะมันจะต้อง ไม่ธรรมดานะมันจะต้องเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ จะเป็นต้องคู่เกิดตัวดังอะไรสักอย่างแหละนะครับ นะเอากลับมาโดยราคาเดิมเนี่ย ผมก็ว่ามันก็มีราคาเดิมอยู่เหมือนเดิมมันนั้นนะครับ ก็ไม่ได้เอาคืนทุกสมมติว่าขายไป ยี่สิบคนเนี่ยหรือสามสิบเจ้าเนี่ยเขาอาจจะคืนสักมาสักเจ้าหนึ่งประมาณนี้หรือสองเจ้า ก็ไม่ได้ ครับ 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 นะครับ ผมก็ ก็ก็ได้นะก็ได้ถ้าเป็นผมนะอืมก็ได้ ผมก็จะดูประวัติ พี่คนนี้ ในไลน์ผม ข้างบนเนี่ยพี่ซื้อไก่ผม กี่ตัวแล้ว หรือแค่เป็นตัวแรกที่ซื้อ นะมันมันมีส่วนในการพิจารณา โอ้พี่ก็ซื้อมาสัก ห้าหกตัวแล้วนะ เออ ผมก็ถามเขาอยู่เขาก็บอกเขาก็ซื้อมานี่ตัวที่เจ็ดอ่าประมาณนี้เจ็ดแปดอ่า ถ้าผมเห็นการซื้อก็โอเค เรื่องนี้ ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงได้ เพราะว่าที่ซื้อมาสองหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่น คือเขาเขาก็ไม่ได้อาจจะจากคืน อืม นะ อันนี้เขาเขาเล่าผมฟังนะผมผมเชื่อเขาไปทั้งหมดนะ ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังต่อเนี่ย นะครับ ก็เลยเป็น เป็นว่าผมถ้าเป็นผมแล้วก็เอาไม่เป็นไรพี่เอาไก่คืนมาแล้วอยากได้อีกเมื่อไหร่ก็ อ่ะก็บอกผมแล้วกัน อืม ไม่แน่ถ้ามันยังอยู่ค่อยมาเอาอะไรเงี้ยก็ซื้อมาสามหมื่นเหมือนเดิม ทำไมมันจะเหลือหมื่นหนึ่ง ถ้ามันเหลือหมื่นหนึ่งเหมือน อ๋อมันมันราคาตกเลยเหรอ ออกไปเป็นมือสองปั๊บกลับมาไม่มันตกเลยเหรอราคาไก่ อืมเขาบอกเขาเลิกตามอ๋อเลิกตามซุ้มฟาร์มนั้นอ๋อ ก็แล้วแต่พี่จะ พิจารณาในการเลิกตามเนี่ย นะ ในมุมในมองมุมในมองมองในมุม เอฟ ซี คนซื้อแต่มองในมุมคนขายก็ ผมก็คนขายคนหนึ่งเหมือนกัน นะ ลูกค้าผมก็เคยเป็นมาลูกเจ้าเป็นพ่อค้าผมก็เป็น ถ้าผมผมก็อาจจะเอาให้เขานั่นแหละก็เอาคืนไปไม่ว่าอะไรฮะ เนี่ยขายไปซะแบบ พอจะคืนคืนไม่ได้มัน มันมันจะความเก่งมันลดลง พอจะคืน หรือยังไง เอออันเนี้ยก็สงสัย นะครับ ผมก็ซื้อคืนได้ ก็สามหมื่นเหมือนเดิมโอนไก่เอาส่งมาก่อนแล้วกันส่งไก่มาถึงก่อนแล้วกันแต่ถ้ายิ่งเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วเนี่ย โอนเงินคืนให้ก่อนเลย อืม นะครับผม เผลอๆแบบถ้าลูกค้าแบบ สนิทสนิทกันไก่ไว้นั่นเลยพี่ เอาเอาตังค์ไปใช้ก่อนมีก็เอาให้อะไรเงี้ยมันก็จะแล้วแต่สไตล์เนาะนะครับ อ่าแต่ที่เขาพูดมานี่จริงทั้งหมดแค่ไหนไม่รู้ เคยซื้อมา เจ็ดแปด ครั้งจริงแค่ไหนก็ไม่รู้ อ่าอันนี้เราก็ประเมินไป แต่ถ้ามองมุมมองในฝั่ง คนขาย นะเอาไปเป็นบทเรียนนะครับเอาไปเป็นบทเรียนสำหรับท่านที่เป็นพ่อค้าซุ้มฟาร์มอยู่ แบบนี้ถ้าทำแบบนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงที่เขาพูดมาทำแบบนี้นี่ท่านก็จะเสียลูกค้า ทั้งๆที่เขาเป็นลูกค้าประจำ เสียเลยนะ เขาจะรู้สึกว่าอ้าวชิบหายแล้ว มันไม่มีคุณค่าอะไรเลยมันไม่มีราคาอะไรเลยเหรอไก่ ก็ยังดียังซื้อกลับหมื่นหนึ่งอยู่ อ่า ซื้อกลับหมื่นหนึ่งนี่ไม่ใช่ว่า มันหายไปสองหมื่นเลยนะ อืม อยู่ๆได้เงินสองหมื่นฟรีเอ้ยแต่ผมผมไม่เอาหรอกว่ะ แต่ต้องดูก่อนนะไม่ใช่เอาไปตีกันหน้าดำหน้าแดงหมดนะไก่ ไม่ใช่เอาไปตีเช็คแล้วอะไรแล้วบางทีก็ ถึงจะเช็คแล้วนะบางทีถ้าเขาไม่ เขาไม่พอใจในความเก่งของไก่ มันพูดยากมันพูดยากมันพูดยาก เรื่องนี้ไม่พูดดีกว่า แม่พูดไปพูดมาได้ดราม่าผมอีก ซื้อแล้วก็ก็รู้ว่ามันมันซื้อแบบไหนแบบมีประกันไหมหรือแบบวัดดวงไปบางทีอะรู้ไม่หมดหรอก นะครับคนเรามันตื้นลึกหนาบางไม่เหมือนกันร้อยพ่อพันแม่ นะถ้าเป็นผมผมก็จะคืนให้แหละ นะครับประเมินก่อนแล้วค่อยคืนให้แล้วไก่ผมคืนมานะ คือถ้าเราเป็นซุ้มฟาร์มเราจะต้องมั่นใจไก่เราแบบ ความเก่งมันเกินสามหมื่นโอ้ไก่ตัวนี้ผมขายห้าหมื่นได้ชิว ผมขายเจ็ดหมื่นได้ชิวหรือผมจะเลี้ยงตีให้ดู อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะนะครับทั้งสองมุมนะครับ ก็เอาไว้พิจารณาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะต้องไปสู่ป่าแล้ว สวัสดีครับ